สวัสดีค่ะ
บ่กินง่ายดอก
กับอากาศตอนเช้าๆนะคะ หนาวๆนิดนึงเนาะค่ะเนาะอากาศดีมากค่ะมันนี่สิอ่อมหอยเนาะค่ะ อ่อมสุดที่รักนะจ๊ะหอยขมที่นี่ไปเก็บมาบวานด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้หอยขมนี่ตัดก้นเรียบร้อยนะคะ หอยขมนี่ตัดก้นแล้วนะคะ นี่จ้ะ วัตถุดิบเรามี ฟักทองนะคะเขาสิออมใส่หมูอื้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อ่อมหอยแกงหอยอ่อมหอยใส่หมูอื้อเนาะค่ะเนาะ หุ่นลูกนี่เต็มอยู่หุ่น เป็ดไก่ ไปแม่ไปแม่ อันนี้ นี่ใส่ปลาร้าลงไปแล้วเด้อค่ะเด้อ พริกกับหอมแดงนี่ตำลงไปแล้วนะคะ ที่นี่ นี่ใส่ฟักทองไปนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้ควนคุกที่ ต้มให้ ฟักทองเปื่อยหน่อยนึงนะคะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ ใส่ฟักทองไปก่อน ให้ฟักทองเฮาสุกก่อนเนาะค่ะเปื่อยก่อน ไผ่ ไปแกงแก๊สวะ แยกเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นสิใส่ผักกะแยง ผักละลายลูก น้ำมัน นี่บ่กินผักกะแยงนะ ก็ตักแยก ผักอีตู่กับผักกะแยง ฮ้อน ชิมแล้วบ่
ชิมแล้ว
แซ่บแล้ว นี่พี่น้องจ้ะ เนื้อมันจะเฮ็ดตากแดด อันนี้นี่ปรุงเลยนะคะ นี่ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปลา ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ หมักไว้แล้วเนาะ มีสีอันนี้ จ้ะ เนื้องัว มือก็ล้างแล้วล่ะเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กินโลดขี้มือเจ้าของ เนื้อวัวค่ะ วางไว้เขียง ฝุ่นสิบ่ขึ้นบ่โพ เป็นหวัดอันนี้ก็ได้ กระด้งตากปลานี่ดอกอันนี้ หวัด เฮ็ดไว้ให้แม่ซิดอก ลม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นลม บ่ให้พาก มันคือลมกระดักกระดอแท้ กระด้งก็สิดำแหน่จักหน่อยค่ะ ทั้งลมควันไฟ
บ่ดำอะ
อันนั้นกระด้งตากปลา ปลาแห้ง ยายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
มันเนื้อเสร็จบ่
บ่แล้ว เนื้อดีๆ นี่แหละ
ตู้บ่
บ่ในตู้แล้ว ซื้อมาใหม่ เนื้อก้อยนี่แหละ แต่ว่าบ่เอาเครื่องในแหม อ๋อ อันนี้ไม่เอาเครื่องในเขาไง ตากแดด ในตู้บ่ได้ออกมา เสียงดังเลยเด้อค่ะ เกียร์ นี่ค่ะ เอาไปตากแดดกันเนาะบัดนี้ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ๋า ดอกมะม่วงดกดก หลังจากนี้อ่อมบักหอยแล้วเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งดอกมะม่วง แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิจับให้บ่เนาะ แต่ว่าน่าสิจับอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีแม่หยังตอมเนาะค่ะ บ่ได้เป็นเผิ้งตองเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า คันเป็นเผิ้งตองนี่บ่จับดอก อันนี้บ่เป็นนะคะ นี่มะม่วงเขียวเสวยค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ ดกดก บ่ให้ว่า เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ค่ะ ปานดอกผักกะเดาเอาโลด นี่ค่ะ ยอดเพิ่นนี่ก็ซุปแซ่บค่ะ ต้มซุปแซ่บ เคยกินบ่คะ เบิ่ง โอ้ ดกแฮง เบิ่งนี่ ตั้งแต่เหง้าแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า พี่ เหง้า เป็นตั้งแต่เหง้าขึ้นไป โอ้ย สุดยอดเลยเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เป็นตั้งแต่เหง้า เห็นไหม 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 เห็นไหมคะ ดกขนาด เห็นไหมคะ เป็นตั้งแต่อยู่ในขี้ดินขึ้นไปพุ้นนะ โอบต้นอยู่ นี่เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะจ๊ะ นี่ ใบอ่อนเพิ่นค่ะ ซุปแซ่บ เคยกินบ่คะ ซุปใส่งานี่ล่ะ นี่ค่ะ สะออน ทางฝั่งนี้ยังเป็นหลายค่ะ เบิ่งค่ะ ดกค่ะ นี่ ดกค่ะ ดกแน่ เบิ่งเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่นะ เป็นตั้งแต่อยู่ขี้ดินพุ้นละค่ะ เบิ่งแน่ เป็นตั้งแต่อยู่ใต้เลย เบิ่งแน่ค่ะนี่ เป็นอยู่ในขี้ดินขึ้นไปเลย ดกแฮง เป็นอ้อมต้นอยู่ค่ะ เขียวเสวยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่ค่ะ สะออนเนาะจ้ะเนาะ นี่นะคะ เป็นอ้อมต้น นี่ไปทางพุ้นบ่ได้